สวัสดีครับ วันนี้ จะขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวที่ ตลาด รังสิต เขาเรียก ก๋วยเตี๋ยวกะลาใช่ไหม ครับ น่ากินมาก อันนั้นเส้นอะไรครับ เส้นหมี่นี่เส้นหมี่ เขามี ช้อนแล้วก็ตะเกียบ แต่ก็ที่ปากก็คือ เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวกะลาใส่กะลา ด้วยน้ำ ชอบคือบรรยากาศในร้านเนี่ย ที่เรากินกันอยู่เนี่ยก็เป็นตรง ริมคลองรังสิต ถนน รังสิตนครนายกเส้นไปนครนายกนะเส้นไปนครนายก ก็มี ร้านก๋วยเตี๋ยวหลายๆร้านที่มี รสชาติอร่อยก็ มีแปลกๆมีหลายๆร้าน ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นร้านอยู่ในเรือ ที่ร้านอะไร ก๋วยเตี๋ยวกะลา เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ วันนี้พอดีมากับสาวๆหน่อยก็เลยเซลฟี่เยอะหน่อย เป็นไงครับชิมรสชาติ
ยังไม่ได้ลอง
ลองชิมดูครับ
รสชาติไทยๆออกหวานหวาน
อ๋อหวานนะอร่อย ก็มีคนมากินกันเยอะนะครับ ก็ คือแนะนำ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปใน YouTube ก็แนะนำให้ลองมาชิมดูนะครับก๋วยเตี๋ยวกะลา ตลาด รังสิต ริมคลองนะฮะริมคลองรังสิต ตอนนี้ครับ คลองรังสิต กำลังพัฒนาขึ้น เขากำลังทำความสะอาดคลองแล้วก็ คาดว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะมี เรือวิ่งนะครับเรือวิ่งเพื่อท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้คนมาเที่ยว พักผ่อน ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเขากำลังทำที่พักทำแพ มีปลาด้วย โอเค ดูรถก่อน อันนี้อิ่มเติมได้นะเอาอีกนะ
เชียงใหม่ เชียงใหม่ลำพูนมันมี น้ำเงี้ยวกะลาแหละมันไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออแต่พี่เคยไปกินในนี่นะ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวลำไยอ่ะหมูตุ๋นอ่ะตรงหน้าที่ลำพูนอ่ะ ตรงหน้า ไอ้ที่เขาขายกาชาดอ่ะ ข้างวัดพระธาตุเลยอ่ะ
น้ำจะออกหวาน ใช่ไหม
วัดพระธาตุอ่ะ
น้ำจะหวานออกหวานหวาน
หวานอร่อย ก๋วยเตี๋ยวลำไย
เจ๊ เคยได้ไปซื้อที่ไหนอ่ะ ตอนหลังมันแพงขึ้นมาเลย แต่ไม่เกิดบาดเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แตกเลยเนี่ย ไม่แตกนะเนี่ยไม่แตกง่ายถ้าไม่โดนนั่นน่ะหล่นก็ไม่แตก
อัมพวาเคยไปนั่งยังก๋วยเตี๋ยวกะลา
อ๋อมีเหรอ
ยัง
มี
มีด้วยเหรอ
นั่ง
มีด้วยเหรอ
มีตรงสุดตลาดอ่ะที่ออกปากแม่น้ำอ่ะแต่คนเยอะมาก ไม่ได้คิวไม่มีที่นั่ง
อ๋อ
อืม
แต่ว่ามันดังกว่าตรงนี้อะเด็ด
อัมพวามีสองร้าน มีเหมือนหัวกับท้าย
แล้วมามันก็20มันไม่มีกะลาอยู่เลย
อืม
กะลาเนี่ยเขามีตั้งนานแล้วนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
สุดยอดอร่อย สวัสดีครับบ๊ายบาย